ในวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในเรื่องราวของ Operation BIM นะครับจะมาแบ่งปันกับพวกเราได้ฟังกันนะครับท่านมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องข้อเข่าที่เกิดจากอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับกับคุณสุวัฒน์สุขสงเคราะห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ
ครับคือเมื่อวันที่10ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็ ซนมากไปหน่อย
<laughs>
<laughs> ขึ้นไป ตัดกิ่งไม้ขึ้นบันไดอลูมิเนียมอะฮะบันไดนี้มันจะสูงประมาณสัก2เมตรครึ่งนะฮะผมก็ขึ้นไปเป็นช่วงประมาณ2เมตรนะฮะ2เมตรแล้วก็
อืม
กวาดใบไม้ที่ตรงชายคาที่จะขึ้นตึกนะฮะ
อ๋อ
ตรงเป็นไอ้น่ะกันศาสตร์นะฮะ
ครับ
แล้วก็จะเสร็จแล้วแล้วตัดกิ่งไอ้ติ่งต้น <coughs> ต้นไม้อะฮะ
อื
นะ
มที่มันร่วงลงหลังคา
ใช่ครับนะพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะลงแล้วฮะ
อ่าฮะ
พออยู่ๆมันอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้มันหล่นตุ๊บลงมาจน หล่นลงมาเลยเท้าซ้าย
น่ากลัวนะ อายุขนาดนี้แล้วตกนี่มันน่ากลัวมากเลยนะ
คือตกมาโดยที่ไม่มีบันไดรองรับอะไรเลย
ตรงๆลงมาที่พื้นเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อมันเป็นดินก็ยังโอเคนะฮะแต่ว่าพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็ปูด้วยกระเบื้องเซรามิ
ครับ
โอ
กนะฮะ
้
โอ้
มันลงมาตังจังเลยเท้าซ้ายนี่ลงมาเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
ขาซ้ายข้อเท้าซ้ายเนี่ยนะฮะ พอลงมาปั๊บเนี่ยนะฮะ ยืนไม่ได้เลย
แสดงว่าจะต้องมีอาการบาดเจ็บขนาดหนัก
ฮะไปเอ็กซเรย์โรงพยาบาลเพื่อนอยู่ใกล้โรงพยาบาลโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับบ้านอยู่
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆไปเอ็กซเรย์ปั๊บป้ากระดูก ร้าวกระดูกข้อเท้าข้อซ้ายนะ
ข้างซ้าย
ถึงเข้าเฝือกไหมคะ
เข้าอยู่เป็นร่วมหลายเดือนนะฮะหลายเดือนหลายเดือนนะฮะแล้วก็เอ็กซเรย์ตั้งประมาณ
อืมอืม
5-6 ครั้งทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ข้อเท้าซ้ายนี้บวมมากเลยบวมใส่เฝือกนะฮะแล้วก็ขาด้านซ้ายนะฮะแล้วก็ไหล่
ครับ
อืม
บ่าซ้ายเนี่ยรู้สึกจะเจ็บหมด
พูดง่ายๆว่ามันย่อขึ้นมาทั้งหมดเลย
คือซีกซ้ายนี่
ใช่ครับ
อืม
แล้วได้มีการตรวจอย่างอื่นด้วยไหมครับตอนนั้น
ใช่ครับ ก็มีเอ็กซเรย์นะฮะไปเอ็กซเรย์แล้วก็หมอคือเป็นหมอ ทางด้านนี้คือปกตินี่ก็รู้จักท่านอยู่แล้ว
ออร์โธปิดิกอะนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ครับนะฮะ ก็มาเอ็กซเรย์แล้วก็มาตรวจเป็นหมอที่ดูเป็นภาคหมอหัวหน้าภาควิชานะฮะพอดูก็บอกว่าเนี่ย นะฮะ
กระดูก
ร้าวแต่ว่ามันโชคดีตรงที่ว่ามันยังไม่แตกเป็นชิ้นออกมาถ้าเผื่อแตกเป็นชิ้นออกมานี่ต้องผ่าตัด
เออ อ่าฮะ
อืม
นะฮะแต่ว่ามันไม่แตกมันร้าวทั้งข้อแล้วก็ที่ส้นเท้าด้วยนะครับ
ที่อ่า
ส้นเท้าด้วย
ฮะ ครับ
หมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นช่วงนี้ให้ใส่เฝือกไว้ก่อนใส่เฝือก
ครับ
นะฮะใส่
ประคองให้กระดูกอยู่นะครับ
เฝือกประมาณเป็นเดือนนะฮะเป็นเดือน
อืม
นะครับ
นี่พอหลังจากถอดเฝือกแล้ว
ถอด
ปรากฏว่าอาการเรื่องของการปวดเข่าอะไรต่างๆยังอยู่
ยังอยู่ครับพอถอดเฝือกอันนั้นเสร็จนะฮะก็จะมีเฝือกอีกอันหนึ่งอ่อน
ฮะ
เฟือกอ่อนลอง
รองไว้ นะฮะ
ฮะ
มาเออ
รองไว้นะครับแล้วก็ขานี่ข้อเท้านี่ เจ็บมากลงน้ำหนักไม่ได้เลย
ฮะ
อืม
ลงน้ำหนักไม่ได้เลย
อันนั้นก็เป็นชีวิตที่ทรมานมาก
ต้องมีไม้ค้ำยันทั้งสองข้าง
อ๋อ
<laughs> ตลอดเลย
อะฮะอะฮะ
นะอยู่หลายเดือนฮะหลายเดือน
ฮะ
ฮะ
แล้วทีนี้เนี่ย ก็มีอาการทรมานแบบนั้นแล้วได้เจอกับบิมได้ไงคะ
ก็ คือก่อนหน้าที่จะนั่นนะฮะก็ดูจากTNN 2ก็
ครับ
ฮะ
เห็นหน้าอาจารย์กับคุณต้นตะการ
ครับครับ
<laughs> นะก็เห็นมาตลอดนะฮะก็บอกว่าเอ้ยมันบิมเนี่ยนะมันช่วยเกี่ยวมีอันหนึ่งที่มาใหม่คือเรื่องข้อกระดูก
ฮะ ฮะ
ช่วยนะฮะ
อืมอือฮึอือฮึ
ฮะ
ก็เลยเอ้าอย่างนั้นลองโทรมาถาม
ฮะ
ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยผมเป็นอาการอย่างเงี้ยนะ
ครับ อือฮึ
ฮะ จะใช้อะไรถึงจะดีที่สุด
ครับ
นะฮะก็ได้คำแนะนำก็เป็นขวดสีหลอดสีแถบสีชมพู
อืม อะฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับไขข้อฮะ
ครับใช่ครับนะฮะ
อะฮะ
ก็เอามาทานดูนะฮะ ตอนแรกเนี่ยพอตอนใส่เฝือกอ่อนเนี่ยนะ มันเหยียดไม่ได้เลยนะฮะเหยียดไม่ได้เลยมันตึงหมดนะฮะแล้ว
ฮะ
คือเอ็นเส้นเอ็นมันยึดเอาไว้อะฮะมันยังยึดอยู่อะฮะ
เจ็บ ยึดหมด เจ็บนะฮะแล้ว ลงน้ำหนักไม่ได้
ฮะ
ครับ
ลงน้ำหนักไม่ได้นะต้องแค่ไม้ค้ำยัน ตอนมารู้สึกก็เอาไม้ค้ำยันมาด้วย
ก็ยังต้องมาอย่างนั้นอยู่นะครับ
<laughs> เอาไม้ค้ำยันมาซื้อด้วยนะฮะ
อะฮะ
เสร็จแล้วก็มาทาน พอทานไปทีแรกเนี่ยก็ทานก็ยังไม่ค่อยกล้า ไม่ค่อยกล้าก็ทาน
ครับ
ก่อนอาหารเนี่ยฮะเช้า1เม็ดกลางวัน1เม็ดเย็น1เม็ดแล้วก่อนนอน 1 เม็ด
วันละ 3 เม็ด 4 เม็ด
อืมอื
<laughs> ก่อนนอน1เม็ดนะฮะพอทานไปทาน
ม
สักอาทิตย์ มันหลายมื้อแล้วเกินก็เปลี่ยนมาเป็นว่าเช้า2เม็ดก่อน
ครับ
แล้วก็นอน 2เม็ด
อาหาร ก่อน
นั่นเป็นวิธีการที่คนเขา
นอน2 เม็ด
อืม
กินกันส่วนใหญ่
นะฮะ
อือฮึ
ก็ลองทานอย่างนั้นดูนะฮะ พอทานไปได้เดือนแรกเนี่ยนะครับ สักประมาณ2อาทิตย์ได้นะครับ ไอ้สิ่งที่มันแปลกก็คือว่า คือช่วงนั้นผมมีเสมหะ
ครับ
นะออกมาเสมหะมันออกมาเป็นก้อนเล็กๆนะเป็นไอ้ข้นๆ
อืม
เป็นลิ่ม
เขียวๆเป็นริมๆ
อา
แบบนั้นนะฮะแบบนั้น
อะฮะ
แล้วสีเหลืองๆเหลืองตองอ่อนนะ พอเกิดอยู่ๆพอทานเข้าไปปั๊บเนี่ย มันออกมาเยอะเลยแล้วต้องกระทั่งทั้งไอด้วยนะฮะ
อืม
<laughs> ครับ
แล้วออกมาจนกระทั่งตกใจอะฮะก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ทานนะฮะแต่ว่ามันก็แปลกพอทานบิมเข้าไปก็ไม่หยุดนะฮะพอทานไปด้วยเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันหาย
อาเสมหะหายไป
นะ มันตลกคือมันตอนออกมันออกมาเยอะจนน่ากลัว
ที่เราต้องพยายามยอกขยอกออกมา
อะฮะ
แล้วออกมาเป็นลิ่มเป็นใหญ่ๆนะฮะเป็นเหลืองๆนะฮะเสร็จแล้วพอตั้งแต่ตรงนั้นนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่เป็น
ฮะ ฮะ
นะฮะ
อืม
ส่วนขาเนี่ยนะฮะขาเนี่ยอาการเนี่ย มันเริ่มดีขึ้น
ครับ
นะเริ่มจากเข่าก่อน
อ่า
นะจากเข่าเนี่ย ที่เจ็บเนี่ยมันหาย
อือฮึ
แล้วก็ไอ้ที่ตึงเนี่ยนะฮะมันค่อยๆยืดได้ยืดออกไปได้นะไอ้ที่เจ็บเนี่ย
ข้อเท้า
พอ ฮะ หลังจากทานไป ชุดแรกเนี่ยนะฮะมันจะเป็นหมดไป4หลอด
ครับ
นะฮะพอ4หลอดปั๊บเนี่ยก็ซื้อเพิ่มอีก8หลอดนะฮะ รวมทั้งหมดแล้วมันก็เป็น12หลอด
ครับ
อ่า
ก็คือ6เดือน
อ่า
อืม
ใช้6เดือนนะเพราะมันหลอดหนึ่งมันก็ใช้ครึ่งเดือน
ครึ่ง
คืออยากจะพิสูจน์ให้มันรู้เลยว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะผมว่าในใจคงต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะ
อ่าฮะเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับพอผ่านไป6เดือน
เออ มันดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อฮะว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยังไงนะฮะ
อืม
ข้อเข่า
ครับ
คือมันเดิมเนี่ยเวลาตอนทำงานอยู่เนี่ยเวลาถือกระเป๋าหนักๆหรือว่าเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะเจ็บทั้งสองข้างนะฮะพอเจ็บแล้วเนี่ยนะฮะอาการเจ็บเนี่ยมันหายช้ามากเลยนะฮะ
อ่า
ครับ
อย่างบ่าก็เหมือนกัน
อือฮึ
บ่านี้ไปกายภาพบำบัด เป็นคอร์สละ10ครั้งทั้งหมด3คอร์สด้วยกันนะฮะมันก็ไม่หายนะฮะมันหายหาย
ครับ
ไปไปมามานะฮะ
เป็นหายๆเออ
แต่พอเริ่มทานบิมไปเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเออ ข้อเข่านี้
เดินได้แล้วยืดได้แล้ว
มันดี ยืดได้แล้วเดินได้แล้วนะฮะ แล้วจะมีบาง
คือ จากเดิมเนี่ยเจ็บทั้งสองข้างด้วยแต่พอรับประทานบิมเข้าไป
ฮะ มันค่อยๆหายมันค่อยๆหาย
ก็ทุเลาลงทั้ง
อาการแบบเดียว
เออ
สองข้าง
กับพี่ไงต้นซึ่งสมัยก่อน
เออ
เออ
พี่งอเข่ายืดเข่าที่จะเจ็บทุกครั้ง
ครับ
อืม
ถ้านอนตึงอยู่พอจะงอก็เจ็บ
เออ
อืม
ถ้างออยู่เนี่ยพอจะยืดก็เจ็บ
จะยืด เออ
แต่พอหลังจากที่พี่บิมเช้าบิมเย็นเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ยืดได้งอได้ด้วยความสบายใจ
เออ
เป็นอย่างนั้น
อืม
ฮะ
จริงๆ
เออไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริงๆเออ
คือมันเหมือนข้อต่อมันมีอะไรหล่อลื่นอยู่
ฮะใช่ฮะ
เออ
แล้วถ้าเกิดนะฮะเกิดเป็นต้นว่าเกิด เดินผิดท่าขึ้นมานะฮะหรือว่าใส่รองเท้าเนี่ย
ครับ
ส้นมันสมมติมันแข็งเนี่ยนะฮะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยบางครั้งมันจะเจ็บ
คือเดิมเคยเจ็บ
แล้ว ฮะแล้วก็พอมาข้างหลังนี่มันก็มีเจ็บด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่าพอเจ็บปั๊บเนี่ยทานก็ทานต่อเนื่อง2-3 วันมันหายไปเลย ไอ้ที่เจ็บมันหายไปเลย
อืม
คือตรงนี้เนี่ยความสมดุลของภูมิคุ้มกันในร่างกายมันดีขึ้น
ครับ
อือฮึ
มันมีการปรับภายในร่างกายของเราไง
อืม
อือฮึ
มันไม่ใช่ไปรักษาแต่มันไปปรับ
ครับ อือฮึจากการที่เป็นอย่างนี้เนี่ยได้ลองสอบถาม คนที่รู้จักไหม ว่าอะไรที่มันช่วยทำให้คุณสุวัสดิ์รู้สึกดีขึ้น
คือ เพิ่นมันเมื่อวันที่11เดือน11
อ
อ๋อ 1
นะ
า
1 1 1
วันดีเดย์อะฮะ
นะฮะมาเจออาจารย์มาซื้อทั้งหมดไปทั้งหมด13 13เพิ่มไปอีกนะ
อ่า
ไปทั้งหมดได้ไปอีก13หลังจากที่ซื้อไปแล้ว12นะฮะ
<laughs> ครับ
ก็ถามอาจารย์ว่าเป็นไงนะอาจารย์ก็บอกว่ามันมีสร้างภูมิคุ้มกันให้ในตัวนะฮะ
อืม
และดีนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังสงสัยอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือว่า คือเดิมเนี่ย ตอนพอนอนเนี่ยนะฮะสักประมาณ วันหนึ่งเนี่ยนะจะต้องเข้าห้องน้ำเนี่ยไปปัสสาวะเนี่ยนะฮะประมาณ
ครับ
3-4 ครั้งนะฮะ
อ่า
แต่พอเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ฮะ
อ่าฮะ
ปรากฏว่าบางทีมันเข้าแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองอะ
ซึ่งไม่ได้มีความผิดปกติอย่างอื่นเลย
ไม่มีเลยฮะ
แต่มันจะหลับสบายขึ้น
อ่า
แล้วบางทีนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ได้เข้าเลยอ่ะพอตื่นเอาเช้าถึงเข้า
อ่า
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่กำลังพิสูจน์อยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไร
ซึ่งจริงๆแล้วการปัสสาวะบ่อยเนี่ยมันเป็นอาการของผู้ชายที่เข้าสู่ สูงวัย
นะฮะคือผมไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะคุณหมอบอกว่ามีว่าส่วนหนึ่งก็คือต่อมลูกหมากโต
ครับ ต่อมลูกหมากอ่า
นะฮะต่อมลูกหมากโตนะฮะ
ครับ
แต่ว่าหมอบอกว่าตรวจ PSA แล้วไม่มีปัญหา
อืมอืม
นะไม่มีอะไรนะฮะก็ยังบอกยังไม่ต้องทำอะไรยาก็ยังไม่ต้องทาน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าที่เรามันรำคาญก็คือว่าพอตื่นพอกลางคืนเนี่ยมันจะต้องตื่นมาพอสักชั่วโมงครึ่งเนี่ย มันจะต้องไปเข้าห้องน้ำ
มันออกไม่หมดไงคะ
นะ
คือเราไปแล้วเนี่ยมันไม่หมดมันค้างอยู่
เออ ครับ
ครับ
แล้วพอสักพักมันก็บีบตัวอีกเราก็ต้องไปอีกแล้วพอ
นะฮะ
อืม
ไปมันก็ไม่ออกหมดอีกมันก็ยังเก็บอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันก็ทำให้นอนหลับไม่เต็มที่
ฮะแต่ว่าพอเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะปรากฏว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมา
<laughs> ง่ายๆเลยครับอาจารย์ตอบได้ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภูมิคุ้มกันในร่างกายเกิดสมดุล
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะปรับให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตที่เหมาะสม
ครับ
อืม
เพราะจริงๆแล้วคนที่
ครับ
ภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุลเนี่ยก็จะเกิดอาการนู่นอาการนี่ซึ่งคนแขกหลายคนที่มาหาเรามักจะใช้คำว่าทุกข์ทรมาน
ครับอืม
คือเป็นความทุกข์ทรมาน
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ได้ใช้สินค้าเข้าไปแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าความทุกข์ทรมานนั้นหายไป
ครับ
แล้วก็ได้เริ่มใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อืม
กลับไปเอ็กซเรย์บ้างหรือเปล่าคะ
พอตอนหลังนะครับไปเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยนะหมอบอกว่ากระดูกไอ้ข้อที่แตกที่ร้าวเนี่ยนะ
ที่แตกที่ร้าว
เข้าที่ละ
ฮะเข้าที่แล้วใช้ได้นะฮะแล้วก็เดินเนี่ยลงเท้าเนี่ยไม่เจ็บเลยฮะไม่เจ็บ
เชื่อมติดกันแล้วอ่าฮะ ได้ตรวจข้อเข่าดูไหมครับ
ข้อเข่านี้ไม่ได้ตรวจไม่ได้เช็ค
อืมอืม
คือตอนไปเช็คทีแรกเนี่ยตอนที่แรกเอ็กซเรย์เนี่ยนะข้อเข่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แต่ว่ามัน
มีแค่ข้อเท้า
ข้
อืม
อเท้าเนี่ยนะที่มีปัญหามาก
ครับเพราะฉะนั้นนะวันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติละ
ครับ ฮะมันก็ดีขึ้น <laughs> ไม่น่าเชื่อ
แต่หวังว่าคงไม่คิดมองว่าบิมเป็นยาแล้วพอหายแล้วเลิกกินนะเพราะจริงๆแล้วมันคืออาหารเสริมที่เรากินต่อไป่ได้เรื่อยๆ
เออ ใช
ครับ
นะครับ
ก็วันนี้ก็ซื้อน้ำมังคุดเพิ่มฮะ
อืมมันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันต้องใช้สะสมสะสมขึ้นไปเรื่อยๆภูมิคุ้มกันถึงจะแข็งแรงเหมือนการก่อกำแพง
<laughs>
ครับ
นะครับ
ถามจริงๆหมอเขามีอาการแปลกใจบ้างไหม
ครับ <laughs> หมอก็ไม่ได้บอกหมอว่าทานเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะเออ ไม่กล้าหรือว่า
ไม่ใช่ฮะคือตอนหลังจากที่ครั้งสุดท้ายไปแล้วเนี่ยนะฮะคือมาทานเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปพบหมอ
อืม
นั้นอีกนะฮะ
ครับ
เพราะมีแขกรับเชิญหลายๆคนนะฮะเวลาไปตรวจหมอหมอบอกหมอมักจะถามไปทำอะไรมา
ใช่ใช่
เพราะว่าวิธีการที่หมอเขารักษาอยู่เนี่ยมันเหมือนกับ มันเรื้อรังอ่ะมันไม่น่าที่จะหายไปอ่าฮะแต่พอหลายคนใช้สินค้านี้เข้าไปแล้วเนี่ยพอไปหาหมอหมอบอกไปทำอะไรมาเหรออย่างเช่นบางคนก็น้ำตาลลดบางคนก็ไอการเจริญเติบโตของ
ครับ มันแก้ที่ปลายเหตุอืม อืม ความดันลดลงทุกอย่างดีเข้าที่
อะไรอย่างเงี้ยของเนื้อเยื่อก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิ่งการ
ครับ
ครับ
ต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา
ครับ
มันเป็นอาหารเสริมที่สร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ
สุดท้ายร่างกายแข็งแรงด้วยตัวเราเอง
ครับ
ไม่ใช่เพราะยาหรือไม่ใช่เพราะบิม
ครับ ครับ
นะครับเป็นเพราะตัวเราเอง
ครับ ครับ
ก่อนตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจยากไหมว่าจะใช้บิมเนี่ย
ก็ <laughs> ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าคือดูจากที่มั่นใจเริ่มขึ้นมามันก็คือ
ฮะ
คืออาจารย์พิเชษฐ์นะฮะที่
ครับ
ฮะ
เวลาออกรายการก็พูดแบบว่า มันเป็น ความอะไรฮะโชคดีของอาจารย์ที่ว่าได้มาพบไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจารย์ดรอาจารย์ไพ
อำไพ
ไป
นะฮะได้เอาไปคือเดินก็ไม่กล้าใช้
ครับ
นะฮะพอไปใช้ก็ได้ผล ผมก็คิดว่า น่าจะทดลองเพราะว่าเนื่องจากว่าทั้งหมดที่อยู่ในส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นใบบัวบกก็ตามนะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วฝรั่งนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ข้าวมังคุดนะฮะแล้วก็มี
มังคุด ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองนะฮะและงาดำ
อ่าฮะ ครับ
ทั้งหมดนี้ผมก็ทานปกติประจำวัน
คือจริงๆแล้วมันคือสินค้าคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ <laughs> พวกนี้นะงาดำก็ใช่บัวบกก็ใช่มังคุดก็ใช่
ครับ <laughs> ครับ
ครับ
เหมือนเราสกัดเอาหัวอาหารมา
ใช่
และที่ภูมิใจก็คือว่าอันนี้เป็นผลผลิตของนักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นคนไทยนะฮะ
อืม
อาหารทั้งหมดที่มานี้ก็มาจากของในประเทศนี่แหละ
คนไทย
คือ
ใช่
นะฮะ
เป็นสินค้าพื้นเมือง
ใช่ครับแล้วก็เป็นการช่วยชาวสวนด้วยนะฮะ
ครับ อืม
สวนมังคุดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาเนี่ยเขาก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะเจริญแล้วถ้าเผื่อว่าสามารถที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหรือ เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเรา
อืม
แล้วก็เป็นประโยชน์ไม่ว่าใครเขาทานไปเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะ
คือผมขออนุญาตเรียนถามคุณสุวัฒน์นิดหนึ่งในทุกวันนี้เนี่ยมีอาหารเสริมอยู่มากมายหลายชนิดด้วยกัน
เรา
บิมของเราก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับคุ้มไหมกับการรับประทานบิมเข้าไป
อ๋อคุ้มมากเลยครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมทานคือลูกชายเนี่ยนะฮะเขาอยู่ออสเตรเลียนะฮะเขาก็จะซื้ออาหารเสริมมาจากนิวซีแลนด์นะฮะ
อ่ามีเยอะมากเลยต้นตำรับมา
ส่งเข้ามาแล้วก็ <laughs> ให้ทานนะฮะ
นิวซีแลนด์ออสเตรเลียเนี่ยฮะ
<laughs> ทานก็ทานนะแต่มันแพงเหลือเกิน
อืม
<laughs> นะแต่มาดูของบิมปั๊บเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยราคา
ราคามันจิ๊บจ้อยเลยนะ
อืม อือฮึ
ครับ
ครับ
คือคุ้มกับการที่จะกล้าลองว่างั้นเถอะ
ครับ
ครับใช่ครับ
นะคะ
อ่ะถ้ายังไงแล้วก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป
อ่ะล่ะวันนี้ก็ต้อง หวังว่าจะมีคุณภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณรักครับ
ครับ